ไปอีกแล้วครับ
ฮาแวร์ตวิ่งอ้อมหลัง
ฮาเวตอ้าวแล้วมันไม่ไปอ้อมหลังทำไมไม่มาตัดนี่กลาง
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย เอ้ยมันยิงมา
อย่ามาด่าน้องผมนะ เฮ้ย
เอ้ย
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับวันนี้ผมนะครับโมแล้วก็เฮงนะครับกับรายการฟุตบอลรีแอคเช่นเคยวันนี้เราเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
ครับ
ก็มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้พูดคำว่า stay humble man
เยอะ
อืมถ้า ต้องชนะได้นะเพื่อเกาะลิเวอร์พูลต่อไปนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลก็จะรอแช่งเราอยู่นะครับ
ใช่ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยฮาวเวตคมคม
เฮ้
เอ้ยได้ปะวะเฮ้ยได้ปะ ใสๆปะ
สายสายไม่ลามเมื่อกี้ห้อยอยู่
โอ้โห
อะไร
อะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะครับอากันจี้ ใสๆปะเนี่ย มีเช็คไหมครับ
ขอดูก่อนเอาชัวร์แต่กดไปเลยสกอร์หนึ่งศูนย์
เออกดไปก่อนดูจากหน้าอาคันจี้แล้วน่าจะ พลาดครับนี่ครับแต่โอ้โหเป็นไงเคาะทีเดียว
ไม่ล้ำครับผม
แล้วใจกว้างด้วยนะฮาวเวิร์ดไม่ยิงเองด้วยเออนึกนึกในใจไม่คมๆนะอย่างงี้
ไม่กล้ายิงเองไงกดดัน
ดูเลยนึกว่ายิงเอง โอ้โหแต่ถ้าถ้ายิงไม่ทันเสียดายเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเหนียวเฮ้ย
เฮ้ย โคตรพ่อโคตรแม่เสบาดีสัตว์มาดิ
โอ้โห
เปิดทิ้งไปเลย มึงอย่ากักเออ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เซฟได้ไงอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
โอ้กล้องจับเลยดาวิดลายาดูอีกครั้ง
ใช่ใช่ไหมใช่นี่คือคุ้มกว่าใช่ไหม
ไอ้กวาดิโอนี่มันจะยิงอีกแล้วนะ
เฮ้ยโอ้โหมันจะปัด โอ้เออ
มันจะยิงอีกแล้วนะ ดีนะตกใส่คานไม่งั้นนะ แม่งกลางมุงลอยแล้วอะ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละ
เฮ้ยเอาเอาแล้ว
หาไว้โอ้โห
มึงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหมึง
นี่แหละเขาถึงเรียกร้องหากองหน้าใหม่อ่ะมึงเป็นซะอย่างเงี้ย
มึงมันมันยังไงวะมันโล่งกว่านี้ไม่มีให้มึงแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเหมือนยิงเหมือนเหมือนยิงจุดโทษแล้วนะตรงเนี้ย
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมัน โอ้โห
ต้องสองแล้วนะลุงนี้
เนอะมันพลาดแล้วอ่ะ ทำไมไม่เป็นคนอื่นวะทำไมตรงนั้นไม่เป็นโอเดงกาหรือทอสซาวะไอ้ไอ้เว้ยเอาเว้ย
แก้ตัวหน่อยวะ
เออเอา ออกขวาอีกแล้ว
ไอ้เรื่องโดนบุกอะเรื่องปกติแหละมันก็มีบ้างแหละ
อืม
แต่ว่าก็ต้องรัดกุมอะต้องไม่โดนอะ
ใช่ถ้าจะให้ดีต้องนำลูกสอง
สวยแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
ที่ระยะเป็นโคตรเหนียวเลยวะ
มันมันโคตรเหนียวเลย โอ้ยเสียว
เนี่ยรักษาก้อนหนึ่งศูนย์ให้ได้ต้นเนี่ยครึ่งแรกอะ
ครึ่งแรกอ่ะเออ
แล้วเราไปว่ากันใหม่ครึ่งหลัง
ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องพูด เจิมกูจังเลย โอ้โหนี่ตัดถุงเท้านี่คือแบบมึงทิ้งเหอะเฮ้ยเอา โหเอ้ยเรียบร้อย กูว่าแล้ว โอ้โหดูมันดูมันดึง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 
แอกเลย มันแอกเลย ไม่ได้ดึงมันตึงเองใช่ไหม
แมงหมันแมงหมันดูมันดึง
เนี่ยเดี๋ยวคนดูเพิ่ม
เฮ้ยกูว่าแล้ว นี่แหละสิ่งที่มันแก้มา
นี่ไง
อืม นี่แหละที่มันแก้มา เอาแล้วดิ
มาแล้วทีเนี้ย
อืม เฮ้ยโอ้โหจะรอดขาเขา
คือต้องเสี่ยงแกะเพจไปเลยซึ่งเราไม่กล้าเล่นเสี่ยงเลยเราพยายามเอา
ใช่
safe อะ
เฮ้ยเอา เอาเว้ยปาเต้
ตัดไกลเลยไหม
โอ้
ไม่ได้ดึงมันตึงเองยังไงไรสัตว์
ใสๆอ่ะ
เออ
แม่งขึ้นเลยควงหัวเป็ดโชว์
อืมเปลี่ยนมันเป็ดเป็นอย่างอื่นได้ไหม
นะ
คนดูจะได้เยอะ
เฮ้ย มันมันจะไม่ไม่นะเฮ้
ๆมาเล ย
ย ไม่เอ้ย
โอ้ไม่คิดว่ามันจะยิงคมขนาดนี้นะ
เออโหยิงนี้ได้
อาจจะได้ลุ้นอะตอนแรก
ยิงนี้ได้แต่แรกไม่ยิงวะ
ตอนแรกคิดว่าได้ลุ้นนะแต่ไม่คิดว่ามันจะคมขนาดนี้
เออ
ฉลับหรือเปล่าขอดูหน่อยสิ
ยิง
ออเดก้าไม่ได้ขยับเลยนะครับ
ยิง เออเอาแล้วกลับมาสู่เกมครับ วู้ เฮ้ยฉลับปะ
ฉลับ ฉลับฉลับ
ฉลับปะเออฉลับก็เอา
ฉลับสโตนสโตนนี่ไง
กูไม่สนเราเอาหมดละ
เปี้ยงเรียบร้อย
กูเอาหมดละ เอาคืนไว ต้องงั้น ต้องอย่างนั้นต้องงั้นต้องงั้น
มันต้องมีดวงด้วยทีมที่ลุ้นแชมป์เนี่ยเออ
เราก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย ดูกาเบรียลดิ สวยไปแล้วยิง ไอ้หนู กูคนนี้คนคนนี้ยิงอะกูสะใจที่สุดเลย
สามหนึ่งเว้ย ลุยสเกลี่
นี่อ่ะเอ้ย เอาเลย
เออ
เออ ไม่มีใครยิงแล้วกูแบบสะใจเท่าคนนี้เลย
เออเพราะว่า
จะบอกให้คนนี้แหละ
มึงให้ใบแดงกูอ่ะ
เออ
แล้วกูทอนผ่านไง
ไม่แล้วไอไอเด็กคนนี้เป็นคนที่
ใช่โดนโดนด่าอะไรไง
โดนด่าว่า
มึงใครวะ
มึงใคร
เออ
เออ มันสะใจว่ะเอาเว้ยสามสองเอ้ยสามหนึ่ง
เอานำสองแล้วว่ะ
แล้วแบบ
โอ้มันกล้ามันกล้าพลิกเข้าไปยิงด้วยขวาวะ
ไม่เออแล้วแล้วไม่คิดว่ามันจะยิงด้วยนะดูก็จ่ายดูดิขู่ปั่น
เออว่ะของดีจริง
กูว่าติดทีมชาติแน่มั้งกูว่า
ๆติดแล้ว
เออเลย
เชื่อ ติดแล้ว
โอ้โหแต่ก็ถึงปัดได้แต่ก็ไม่ไหวอ่ะ
เพราะว่าเห็นเห็นในโค้ชมันมาดูหลายนัดแล้ว
เออปัดได้แต่ไม่อยู่หรอกแรง ไปอีกแล้วครับ
ฮาแวดวิ่งอ้อมหลัง
ฮาเวดอ่ะแล้วมันไม่ไปอ้อมหลังทำไมไม่มาตัดนี่กลาง
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย เอ้ยมันยิงมา
อย่ามาด่าน้องผมนะ เฮ้ย
เอ้ยสะใจว่ะ
เฮ้ย
เออ
กองหน้าไม่ต้องซื้อ โอ้ย
ควงเป็ดโชว์
อืมไม่ต้องซื้อแล้วกองหน้านะ
โอ้โห ก็เรียกว่าไป ปิดจบไปเลย เออ
ลงไลฟ์แล้วสี่หนึ่งนะต้องลุ้นแล้ว
เออโอ้โห
อืม
Stay humble ป่ะล่ะ
อืม
เออ เอาเอา เอาโหโล่งๆเลยอีธาน
แม่นไหม แม่นด้วย
ปั่นแบบซาก้าไหมปั่นซาก้าปั่นไป เต้
เชี่ย
โอ้ my god
เชี่ย โอ้
โอ้
ย
แบบซาก้าโอ้โหไม่
โคตรสวยเลยอ่ะ
โอ้เอาไหม
โอ้ยห้าหนึ่งว่ะ
โอ้ โอ้ห้าเม็ด
โอ้ย
อะไรครับเนี่ยนี่แมนซีเหร้อ
โอ ย
ผมนึกว่าขี้
เชื่อเด็กแล้วมันเก่งเกินว่ะ
โอ้โห
มั่นใจทำอะไรก็ดีไปหมด
ผมนึกว่าขี้
อืม
โอ้โหเปล่าผมพูดอยู่ปะแบบซาก้าเป็นไงตัดมาปั่นเลย
เออ
เฮ้ยเอานั่นจะร้องไห้
เอาจริงนะแม่ง ลงมาแป๊บเดียวสร้าง Impact ได้เยอะมากนะ
อืม
มัน ตัวตัวมันไม่มีใครเอามันอยู่เลยหลัง
ใช่กูบอกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยซาก้าเอาจริงปะ
มันมันสดมันสดอ่ะ เออไม่ต้องซื้อแล้วอ่ะ
เออไม่ต้องซื้อ
เออ
อืมถ้าเล่นได้อย่างงี้นะ
ถ้ามันไม่เจ็บอะ
เออแต่หาหามาเอาฮู้
เรายาวไป
กูไม่น่ารู้
เอาเป่าเลยเหรอเป่าเลยเหรอ
เออเป่าเลยไม่ทันแล้ว เอ็ม วี พี วันนี้คุณให้ใครวะ
โอ้ยากมากเลยนะวันนี้เล่นดีหลายตัวเลยนะ
เหรอ เออผมให้คุณเลือกคนหนึ่ง
กัปตันก็ไม่เด่นขนาดนั้นนะวันนี้
อืมอืม
ทอสซาก็น่าสนใจแต่ว่าก็
ถ้าถามผมนะ
ไม่ ไม่มีประตูอ่ะ
ผมให้ลายา เพราะว่าจังหวะสองจังหวะนั้นนะถ้าลายา
เซฟใช่ไหม
ไม่ได้เซฟได้อะผมว่าเกมไม่เป็นงี้
ผมเลือกแล้วผมให้ปาเต้แล้วกัน
อ่า
ทั้งยิงทั้งตัดเกมทั้ง
อ่า
แกะเพชร
อืม
วันนี้ทำดีนะวันนี้ผมให้ปาเต้แล้วกัน
ทุกคนให้ใครบ้างครับ
happy ending สำหรับแฟนปืนแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่อยู่กำลังใจแล้วพูดคุยกันนะระหว่างเกมนะครับ
ครับ ใช่ใช่ วันนี้สนุกมากวันนี้สนุกมาก
สนุกนะครับเพราะว่าชนะนะครับผม ลาไปก่อนวันนี้ก็ต้องคำเดิมดูทีมที่รักชนะกี่ครั้งก็มีความสุขนะครับผม
อืม ก็มีความสุขนะจ๊ะ
Stay humble เอ๊ะ Stay humble เออลาไปก่อนพบพบใหม่ในการไลฟ์ครั้งหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะบ๊ายบายจ้ะทุกคน
บ๊ายบายครับ
วู้ฮู้